อาจารย์ครับสายตลาดทุนเงินโอเคไหมคะ
โอเคเลยก็ที่เดียวเลยถ้างั้นน่ะจุฬาการเงิน อย่างของจุฬาเนี่ยที่ผมสอบเป็นภาษีใช่ไหมคือเขาจะมีสองหลักสูตรก็คือเป็นทั่วไปทั่วไปก็จะมีอะไรอะอาญาเอกชนธุรกิจมหาชนระหว่างประเทศกับอีกหลักสูตรหนึ่งก็คือภาษีและมีอีกอันหนึงด้วยที่เราไม่ค่อยพูดถึงนะคือสาขากฎหมายการเงิน นั่นแหละที่ผมเข้าไปสอบภาษีอ่ะจะต้องเลือกระหว่างภาษีกับกฎหมายการเงิน นะเป็นการธนาคารการเงินนะครับอันนั้นคือทางเลือกใหม่เลยนะ ข้อสอบ3ข้อข้อ1หลักกฎหมายเอกชน แพ่งแบบ1แบบ2นะข้อ2ก็น่าจะเป็นกฎหมายองค์กรธุรกิจข้อ3เป็นเรื่องของกฎหมายการเงินการธนาคารซึ่งอันนี้ผมไม่รู้เพราะผมไม่ได้อ่านแต่ว่าวิธีการเตรียมตัวนะเพราะตอนนั้นผมมามีแวบๆเหมือนกันนะครับก็คือ เหมือนจะมีว่า ของธรรมศาสตร์เนี่ยจะมีประกาศอบรมประกาศนียบัตรกฎหมายภาษีแล้วกฎหมายการเงินการธนาคารมี แล้วของจุฬาเองอ่ะก็มีด้วยแต่ว่าคุณต้องมีเงินหน่อย เหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรเลยนะ เออนะครับที่ผมเคยให้อาจารย์ตูนดูประมาณเท่าไหร่30,000 ประกาศ
คือเหมือนเราไปเรียนเอาความรู้มาก่อนเนาะ
ใช่ใช่เพราะแบบ
เอามาความรู้มาใช้สอบเข้าปอโท
คือ เป็นสาย banking อ่ะนะซึ่งพอเรียนถ้าคุณเรียนของจุฬานะหลักสูตรเนี้ยแล้ววันหนึ่งคุณสอบเข้าปอโทอ่ะมันโอนหน่วยกิตได้ด้วย
ใช่หรือว่าแบบเหมือนแบบว่าเออเรายังไม่แน่ใจว่าเราจะชอบสาขานี้ไหมเงี้ยเราไปดูแบบเหมือนถ้าเกิดเราลงเรียนโทมันจะแบบว่า ใช้เวลาเป็นปีใช่ไหมเราก็ไม่แน่ใจว่าเออเดี๋ยวถ้าไปแล้วเราไม่ชอบเราเสียเวลาหรือเปล่าอันนี้เราลองไปลงแบบนี้ดูก่อนก็ได้ค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าถ้าไม่คิดว่าเออมันก็คือถ้าแบบอยู่ในกำลังที่ไหวอ่ะมันก็คือได้ความรู้อยู่แล้ว